สวัสดีครับ ผมมาอยู่กับพี่ชัยสกุลที่อำเภอตรอน วันนี้ เรา ได้เห็นข้าวที่เก็บเกี่ยวจากพี่ชัยสกุลแปลงของพี่เองเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็ใช้ได้นะผลผลิตนะก็ได้ละตังค์ นะครับผมที่คาด ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้แต่เวลาเกี่ยวขึ้นมา ก็โอเคอยู่ครับได้อยู่
โอเคอยู่ได้
นะได้ละตังค์
คุณภาพข้าวเป็นไงบ้างครับผม
ก็มันจะแก่งกว่าที่ใช้ปุ๋ยแล้วเม็ดจะใสกว่า
เรามีแปลงเปรียบเทียบใช่ไหมครับ
ใช่3 ไร่เหมือนกันเลยเท่ากันเลย
พื้นที่เท่ากันเลย เท่ากันเลย แปลงหนึ่งเป็น
ใช้ปุ๋ยเคมี
ปุ๋ยเคมีก็คือปุ๋ยทั่วไปที่ใช้
ใช่ ใช้ปุ๋ยใช่ปกติ
โอเค
แบบปกติเลยแต่แปลงนี้ก็ใช้ปุ๋ยน้ำ
แล้วอีกแปลงหนึ่ง เป็นปุ๋ยน้ำ ของตัวโครงการเนี้ย
ใช่
นะเป็นปุ๋ยน้ำ Max Power นะครับ
ครับแมคโคร
ใช้ทั้ง1 2 3เลย
ใช่
ตามกระบวนการไหม
ก็ตามกระบวนการเลย
โอเค ได้ใช้ สารเคมีกำจัดแมลงศัตรูพืชอะไรไหม
ไม่ใช้เลยไม่ใช้เลยทุกอย่าง
ไม่ใช้เลยสักอย่าง
ไม่ใช้เลย
โอเค แล้วปุ๋ยอย่างอื่นล่ะครับ ในแปลง
ปุ๋ยก็ไม่ใช้เลยแปลงนี้
ใช้แต่ตัวปุ๋ยน้ำ Max Power เท่านั้นตามโครงการเนาะ
ใช่ ใช่
ดี แล้วประโยชน์ที่เห็นพี่เป็นยังไงบ้าง ภาพรวม
ก็ ดูแล้วลดต้นทุน
ลดต้นทุน
ใช่ลดต้นทุนการผลิต
เยอะไหม
มันก็เยอะอยู่ครับดูแล้วก็เยอะ
เยอะอยู่นะ
เพราะว่าปุ๋ยแพงด้วยช่วงนี้ ก็ลดไปเยอะ
ลดได้เยอะ ตัวพี่เองนี่ทำงานอยู่ที่สหกรณ์
ใช่ที่สหกรณ์
ตรอนเนี่ยเนาะ พี่เองก็เอามาตากที่สหกรณ์เลย
แต่เมล็ดพันธุ์นี่ก็จะแพ็คบรรจุถุงเลย
เป็นข้าวเมล็ดพันธุ์นะครับบรรจุถุงจากที่นี่เลยครับผมไม่ได้ขายข้าวเป็นราคาทั่วไป แต่เป็นเม็ดพันธุ์เลยเนาะดีดีหมายยินดีด้วยต้องขอขอบครับผมพี่ชัยสกุลเพิ่มเติมเรื่องแมลงเป็นไงบ้างนิดนึงเมื่อกี้ไม่ได้อยู่ใน
ก็ ยาฆ่าแมลงก็ไม่ได้ใช้เลยครับแล้วก็ไม่มีแมลงเวลาเกี่ยวนี่ปกติถ้ามีเพลี้ยนะ
ไม่ได้ใช้ เป็น
นกนางแอ่นจะบินเต็มเลยเวลาเกี่ยวแต่เนี้ยไม่มีแต่แปลงข้างๆที่ติดกันอ่ะอันนั้นผมก็ถ่ายวิดีโอให้แปลงข้างเพลี้ยลง ยุบเต็มเลยตัวเนี้ย
ก็คือข้าวยุบลงไปเลย
ใช่ยุบแห้งเลย
แล้วเพลี้ย
เพลี้ยก็ระบาด
ระบาดน
กำลังระบาดตัวเนี้ย
กลงไปกินเยอะ
ฉีดยาวันเว้นวันนะแปลงข้างๆตัวเนี้ย
เอาไม่อยู่ว่างั้น
เอาไม่อยู่
ทีนี้เหลือ
เพลี้ยลง
มีแปลงเพิ่มเติมของแม่ขาย แม่ของพี่เองเลย เป็นไงบ้างตอนนี้ยังไม่ได้เกี่ยวกำลังใกล้แล้ว
ก็ ประมาณวันที่8วันที่8ก็จะเก็บ
แล้วข้างเคียง
ก็ ข้างเคียงก็มันจะเพี้ยมจะมาเป็นโซนๆนะ
เป็นโซนเลยใช่ไหมข้างเคียงฉีดยาไหม
ใช่ถ้าลงโซนไหนก็ ฉีดตอนนี้ก็ฉีดกันกันหมด
ฉีดกันบ่อยไหมพี่
โอ้ วันเว้นวันนะถ้าเพี้ยลงเลยนะฉีดวันเว้นวันเลยตอนเนี้ย
โอ้ แล้วแปลงของแม่ขายนี่ล่ะ
ก็ไม่ฉีดนะเพราะข้าวพอดีมันนาดำนะมันจะสุกจะแก่ก่อนเขา
แล้ว
ก็
มีโดนทำลายบ้างไหมเพลี้ยเข้ามาไหม
ไม่มีอ่ะดูแล้วไม่มี
ไม่มีเลยอ๋อโอเค อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับ ที่ถามกันมาเยอะเกี่ยวกับเรื่องแมลงมั่นใจได้ไหมว่าไม่โดนแน่นอน
ก็ไม่มีแมลง
เห็นนี่คือไม่มีเลย
ไม่มีหนอนไม่มีแมลงรบกวนไม่ได้ฉีด
แล้วไม่ได้ฉีดด้วย
ไม่ได้ใช้เลย
นะดีใจด้วยพี่ขอบคุณกับข้อมูลอันนี้มาก
ก็ลดต้นทุนกับเรื่องยาฆ่าแมลงด้วยแล้วก็ร่างกายก็ปลอดภัยด้วย
นะ ลดต้นทุนนะ คนฉีดคน
คนฉีดก็ปลอดภัยด้วย
เอาไปกิน
ก็ปลอดภัยด้วย
ทุกด้านเลยนะ ดีขอบคุณมากครับพี่ครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับ